สวัสดีครับผม
มันเปรี้ยวมันเอาเอาเลย
ครับมื้อนี้มากับทีมงานครับแต่ว่าบ่ครบพี่น้อง นี่คนแรกครับผม เอออาจารย์ใหญ่ครับพญเถียนนกหมาน นี่ครับ เออเสี้ยนล่องใส่ไว้นี่เจ้านมเปรี้ยวคู่แล้วครับ คือที่ได้ก้อนหมูเหลียวเบิง โพดโพกำลังบูม อันนี้
ครับตายแล้วครับ
อืมให้เพิ่นรายงานตัวเอง นกพญเถียนครับเจ้าขอนแก่นนี่นกเสียงกลางไปหาใหญ่เขาแล้วครับ ส่วนผมเอานกฝึกมาครับบุญเจ้าเพชรหนองไผ่ครับอยู่มุมบุญ เออพญทุ่นอยู่มุมนี้ในป่าอยู่ข้านี่ ท่านล่องบ้านในมาครับมือนี่เพิ่นติดภาระ กาที ออกมาประมาณเกือบสี่โมงเช้าครับ เนาะที่ปั้นกินข้าวกินน้ำเลยจังสิสรุปคลิปอีกเทื่อนึงครับ มื้อนี้มาครบ โมแมนเหลือผู้หนึ่ง <laughs> เดี๋ยวนี้มีรุ่นอยู่ อาจารย์ใหญ่ครับเซียนล่องครับ นกเขาร่วมครับสองคนนี่ละ สายแหวยังมันมีหยังกับพี่น้อยครับ เดี๋ยวจังว่ากันมาอีกคลิปต่อไปครับเซียนล่องไปเบิงมาฮอดแล้วครับนี่ย่างมานี่
พี่น้อง
เพิ่นสิเป็นยังไงครับ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยเซียนล่องกำลังบูมครับเดี๋ยวนี้เจ้านมเปรี้ยวครับ เอาขึ้นใส่ไปคือเก่าบ่ เอาเบิ่งกันนะ ปาดคือโพดแต่ว่าปาดงามพร้อมตัวนี้ไหม โทษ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  ปาดจักเสียงหยังบ่ได้ยินมันมันข้าไปใส่ตัวสองอยู่ โอ้บอกไปเอามองนกได้อีหลีน้อยน้อยยกโป้นะได้ก้อนหมูเยี่ยมเนี่ย อยากอายบ่
บ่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 
ฮะ
บ่จะได้ขอเอา
บ่อยาก บ่อยากโอ้ยอย่าให้เด้อลอง เอารอคลิปต่อไปครับสรุปอีกเทื่อนึงตอนพี่น้องพากันย้ายหมายมาทางโซนตำบลบ้านจันทร์ครับบ้านนี้
ครับค่ำหมดละ
ผมใส่ไปกกม่วงจังหางคู่สานี่ หัวก็ใส่แต่ว่าทีมงานนี่เสี้ยนล่องพญทุ่นใส่ยายทั้งนี่แหละครับ เฮ้อเป็นยังไงบุหรือพากันได้หรือบุเสียงนกสู่กันจนจน เดี๋ยวยางไปเถียงหน้าครับเอารถจอดไว้นี่ ไปหาหมูเบิ่งก่อน หัวก็ใส่แล้วครับไม่สองครับ เอาพี่น้องบ้านนี้เสี้ยนล่องใส่นี่ครับ เพิ่น ได้ยินว่าได้แล้วครับนี่เอาใส่ต้นนี่บานตะกี้ใส่ไปพุ่นแต้มสองแล้ว เอามาแล้วครับพี่น้องนี่ ไปเอานกลงอีกแล้วแต้มที่สองครับ ยายไม่หมายที่สองก็ได้แต้มอีกว้าดก็โพดโพดแต่ว่าอีพออีแม่ข่อยไอ้บานนี่ เฮ้ย กำมาเลยบ่ โอ้ปลดแล้วกำมาเลย แต้มที่สองพี่น้อง นี่ นี่แต้มแรกของเพิ่นครับ นี่แต้มแรก นี่แต้มสองของเจ้านมเปรี้ยวมือนี้สุดยอดเลยเป็นมืดๆเอาครับพี่น้องเอาเข้าถุงเรียบร้อยเอาโยกขึ้นมากกันนะ วันนี้เซียนล่องเป็นพี่เอกครับ จัดผู้เดียวสองแต้มเลยพี่น้อง รุ่นแต้มสามครับโซฮอดมือแรงตอนนี้หัวกระเทียง เอารุ่นต่อไปครับใกล้ๆนี่แหละนี่พี่เถียนนั่งรุ่นอยู่นี่ครับพี่น้อง คำที่พากันอวยเมื่อครับ ฟาร์มตัวอย่างครับหลังฟาร์มตัวอย่างบ้านจันทร์ครับมาต่อครับ ส่วนพญเถียนกับพญทุ่นลักหนีนี่จากแล้วครับ ว่าบ่ได้นกเลย ไปอาลาดเลยพี่น้อง อ๋อ เซียนล่องออกมาพอดี เหลือสองคนครับ เหลือผมกับเซียนล่อง หมายนี่ฟาร์มตัวอย่างครับบ้านจันทร์ ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบันดุงอุดรครับ มีนกขันอยู่ครับแต่ว่าค่ำแล้วพี่น้อง มันบ่เข้า มาไกลก็สิพากันเมื่อครับ สรุปมื้อนี้ผมเอานกฝึกมาครับ แห้วพี่น้องบ่มีหยัง <laughs> ส่วนเซียนล่องนี่ นี่ครับ มีเซียนล่องหมานผู้เดียว เซียนล่องจัดสองแต้มเลยครับผู้เดียวมื้อนี้เจ้านมเปรี้ยว จัดต่อเนื่องมือกว้านมือกว้านนี่ก็จัด ต่อเนื่องเลยมื้อนี้ เอาสีแดงลาผ้าจากแล้วครับกับเซียนล่องครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เว้นกำลังจิรับปลายไม้ครับ โอ้ยบ่หมานบ่หมานแต่เซียนล่องช่วงนี้ เอา จังจันกับคลิปนี้ก็ เมื่อบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ